สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมานำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ ก็คือหมูสับชุบแป้งทอดค่ะ เมนูนี้เด็กๆจะชอบมากเลยนะคะ ผู้ใหญ่ทานก็ติดใจ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกวันนี้เราก็เตรียมหมูสับนะคะ วันนี้เราเตรียมไว้ครึ่งกิโล ตามด้วยสามเกลอนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นสามเกลอแบบสำเร็จรูปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีรากผักชี มีกระเทียม มีพริกไทยก็สามารถที่จะโขลกเองได้นะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว สองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ น้ำตาลทราย สองช้อนชาค่ะ พริกไทยป่นตามชอบนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันกับหมูสับนะคะ พอดูว่าเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้ใส่แป้งข้าวโพดลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำมันงา แต่ถ้าไม่มีจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ จากนั้นตรงนี้นะคะ ให้นวดให้เข้ากันให้ดีเลยนะคะ นวดเยอะๆเลยค่ะ ขยำขยำแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราจะนวดนานหน่อยนะคะ นวดจนรู้สึกว่าเนื้อหมูเขาเหนียวเด้งมือแล้วนะคะ ค่ะ พอเรานวดจนได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้แบบนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ พอครบครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมในส่วนของแป้งทอดกรอบกันค่ะ แป้งทอดกรอบอันนี้เราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปกะให้พอดีกับหมูที่เราเตรียมไว้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้อยไปหรือมากไปยังไง เดี๋ยวเราก็สามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ จากนั้นใส่น้ำเปล่าแช่เย็นจัดค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยยิ่งเย็นจัดมันจะทำให้แป้งทอดกรอบเนี่ยกรอบมากขึ้นนะคะ กะให้พอเหลวๆประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็นำมาเทใส่ในหมูสับที่เราหมักไว้นะคะ อันนี้ค่อยๆเทนะคะ เดี๋ยวมันจะมากไปแล้วมันจะเหลว คลุกเคล้าได้เลยค่ะ แต่ถ้าดูแล้วแป้งเขายังไม่ได้เกาะหมูมากก็เทเพิ่มได้นะคะ ค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทอดกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ตอนแรกเปิดเป็นไฟแรงสุดก่อนนะคะ น้ำมันอันนี้ก็คือกะให้พอท่วมท่วมหมูนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ ให้ปรับเป็นไฟกลางแล้วก็นำหมูใส่ได้เลยค่ะ ตอนปั้นหมูอันนี้เราก็ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้กะขนาดของก้อนหมูได้นะคะ ตรงนี้นี่ชอบก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็เอาตามความชอบเลยนะคะ พอหมูเริ่มเหลืองนะคะ ก็พลิกด้านได้เลยค่ะ สีกำลังสวยกำลังดีเลยค่ะ ก้อนที่เขาลงก่อนเขาก็จะเหลืองก่อนนะคะ แล้วก็พยายามสลับสลับด้านเขานิดนึง เพราะว่ากระทะเนี่ยบางทีไฟมันไม่เท่ากันนะคะ เขาก็จะได้ได้ความร้อนทั่วถึงค่ะ นี่นะคะ พอเหลืองได้ที่แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูหมูสับชุบแป้งทอด ทำง่ายๆ ใครทานก็ติดใจค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ